ประกาศรวมพลังญาติธรรมสร้างสะพานบุญ เนื่องด้วยทางสังฆอุทยาน สำนักสงฆ์เขาย่า นำโดยพระอาจารย์ดอกเตอร์สุวัฒน์ สุวัฒโน หรือหลวงพ่อดี ได้ดำเนินการสร้างสะพานทางเข้าสำนักสงฆ์เขาย่า เพื่อประโยชน์ในการสัญจรให้มีความสะดวกยิ่งขึ้น กับสาธารณชนทั่วไป ซึ่งขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างขึ้น โดยใช้แรงงานภิกษุ อุบาสก และอุบาสิกา ดังนั้นทางสำนักสงฆ์เขาย่าจึงใคร่ขอประกาศเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วไป ทั้งในหมู่บ้านวังเหว และละแวกใกล้เคียง หากท่านมีความสะดวกที่จะสละเวลาและแรงกาย ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสะพาน ณ สำนักสงฆ์เขาย่าตามสมควร ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีการเทคอนกรีตฐานรากต่อหม้อสะพาน ซึ่งจำเป็นต้องใช้แรงงานคนอยู่เป็นจำนวนมาก ในการดำเนินการในวาระนี้ จึงใคร่ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่าน ที่พอจะสละเวลาและแรงกาย ร่วมกันปฏิบัติกิจในครั้งนี้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ได้ด้วยดีโดยพร้อมเพรียงกัน จึงประกาศมาเพื่อทราบ ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครอง ให้ท่านทั้งหลายได้แคล้วคลาดจากผองภัย มีความสำเร็จก้าวหน้าในอาชีพและหน้าที่การงาน และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุขเกษมสำราญ มีจิตอันเบิกบานเจริญในธรรมโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ